สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเซียนส่องก็จะพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขอีกเช่นเคยค่ะ แนวทางเลขรัฐบาลไทย งวดหนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คลิปนี้บอกได้เลยว่าเอาอกเอาใจ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคแน่นอนนะคะ เป็นในส่วนที่ดีที่เด็ด เลขวิ่งล่างอย่างเดียวค่ะ ฟันมาให้เม็ดเดียวแขนๆเลยคุณพ่อคุณแม่อ่ะจากในก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆในคลิปนี้เนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเช่นซองกับฝากแน่นะคะ ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ซอยกดไลค์นะคะซอยกดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วใครยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันว่าเม็ดเดียวในงวดนี้ฟันเลขตัวใดเป็นตะคือเป็นตะมาบอไปวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกับเซียนส่องแบบยาวๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ยาวแบบใดติบอกมาพอกันเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะเซียนส่องได้ลงไปแล้วสองที่ดีที่เด็ดนะคะบ่ว่าสิเป็นในส่วนเลขวิ่งของผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีเนาะแล้วก็บนอย่างเดียวของคนมหาชัยนะคะสองคลิปก่อนหน้าก็ได้ลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณาแล้วนะคะคลิปนี้มาพอกันคลิปที่สามนะคะเป็นในส่วนที่ดีที่เด็ดเลขวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะหลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะคุณพ่อคุณแม่นี่เอา เพิ่นฟันไปที่เลขหกค่ะ บ่ได้มาล่างนะคะแต่ว่าก็มาเออเพราะว่าเลขบนออกหกหกสองเนี่ยเป็นยังคือว่าจังสั้นเป็นยังคือเอามานำเสนออยู่เอาเซียนส่องรู้สึกว่าตัวเลขมันน่าสนใจนะคะเอาใจผู้ใดที่มักเมื่อยมักแลนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอฟ ซี ที่มักเมื่อยมักแลนมักรูดนะคะหรือว่า เอฟ ซี ที่อยากจะได้เลขดีเลขเด็ดเม็ดเดียวนะคะแขนๆนะคะเพื่อที่จะไปจับใส่ตัวที่เจ้าของมีในใจเนี่ยเออ แนวทางนี้นะคะน่าสนใจพอสมควรนะคะเพิ่นเอาแนวทางมาฝากมาตอนเท่านี้นะคะเอ่อถ้านับออกทางช่องนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้านับออกทางช่องนะคะ งวดวันที่สิบหกกันยานะคะเป็นงวดที่สามนะคะเข้าสองหลุดหนึ่งนะคะแนวทางนี้เอาทวนให้กันเบิ่งก่อนนะคะนี่นี่ นี่นะคะสถิติเดิมนะคะนี่ เพิ่นเข้ามาหกงวดติดนะคะแล้วงวดที่เจ็ดนะคะเซียนส่องเอามานำเสนอนะคะเลขล่างออกสองแปดนะคะงวดนี้เข้าล่างอยู่แล้วก็งวดถัดมานะคะงวดที่สองนะคะที่เซียนส่องได้นำเสนอออกทางช่องนะคะเป็นงวดสัญจรเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะเพิ่นฟันวิ่งเจ็ดนะคะ บ่มีเจ็ดเออก็คือหลุดหนละงวดวันที่หนึ่งกันยานะคะงวดสัญจรก็คือหลุดนะคะแล้วบัดที่นี้งวดสิบหกกันยานะคะเป็นงวดที่เก้าเซียนส่องนับมานับมาเรื่อยๆเนาะนี่เลขเก้านี่คือเป็นงวดที่เก้านะคะเพิ่นฟันวิ่งไปที่หกนะคะแต่ว่าสูตรของเพิ่นคือว่าละมันก็ถือว่าผิดสูตรนะคะเพราะว่าสูตรเพิ่นคือล่างอย่างเดียวนะคะแต่งวดวันที่สิบหกกันยาคือมันออกบนเนาะคุณพ่อคุณแม่แต่เซียนส่องว่าว่าแต่มันมาบนหรือมาล่าง คิดว่า เอฟ ซี ยังสิต้องการอยู่นะคะแล้วงวดนี้หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเซียนส่องก็ได้มาแล้วก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณาเกินไว้ก่อนคือเก่านะคะมักกะจัดขัดกะพันนะคะบ่ต้องมีดราม่าบ่ต้องมาว่า เป็นอ่าไฮล่างมันออกบนมันบ่ถือกันบ่แม่นดอกนี่นะเออจังสันจังสี่ทุกคนรู้หมดนะคะเราไม่ต้องคอมเมนต์แสดงอันนี้ก็ได้นะคะจิมีอยู่แล้วนะคะเซียนส่องคิดว่ามีคนคอมเมนต์แล้วพร้อมนะคะแต่อยากจะอธิบาย เอฟ ซี ฟังดูแนวทางดูให้เป็นนะคะเพิ่นบอกบนเฮาก็อย่าบนตรงเกินไปนะคะเพิ่นบอกล่างเฮาก็อย่าซื้อลือซื้อล่างล่างเกินไปนะคะกันเผื่อกันพลาดกันบนกันล่างนะคะและกะผู้ใดอยากเอาไปจับคู่กะ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะคะเพราะว่าเป็นฟันมาแค่เม็ดเดียวเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าเอาเดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะวิเคราะห์พิจารณาไปด้วยกันนะคะเป็นตะคือไหมเป็นตะจับคู่มากับตัวไหนนะคะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ซื้อเพิ่นกับยังคือเก่าเซียนส่องก็จะตั้งคือเก่าเนาะ เลขวิ่งนะคะล่างอย่างเดียวค่ะ ประจำงวดวันที่ หนึ่งตค หกเจ็ดนะคะ งวดนี้นะคะถือว่าเป็นงวดที่สิบนะคะ แน่ เห็นเลขดีแล้ว คือเป็นฮึกเหิมแถวนอกบานนี้งวดนี้คุณพ่อคุณแม่เออเพราะว่างวดเมื่อกี้นี่เจ็บปวดกับเลขตัวนี้หลายแห้งเติบนะ <laughs> เอฟ ซี ก็พอจะรู้แล้วนะคะว่าคือเลขหยังนะคะ หรือมันสิมาลอยหลังงวดนี้บ่สันนี้เส้นซองวางอะ มาบ่มา ลอยบ่ลอยนะคะหลังสี่โมงแลงวันที่หนึ่งตุลารู้กันค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะเลขวิ่งล่างอย่างเดียว ฟันเม็ดเดียวไปที่เลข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 ศูนย์ค่ะคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นฟันวิ่งไปที่เลขศูนย์นะคะ ลองพิจารณาเบิ่งคุณพ่อคุณแม่เป็นตาคือบ่นะคะคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เป็นตาเป็นศูนย์หยังนะคะ ศูนย์ห้าบ่เออหรือศูนย์สองหรือหรือศูนย์หนึ่งหรือจังใดดีนะคะหรือศูนย์สิบ่มาเลยนะคะกะคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ เพื่อนๆในช่องกระจอบเบิ่งจอบอ่านอยู่นะคะ เซียนส่องสิตามมันอยู่ดอกเออในส่วนตัวของเซียนส่องนะคะผมว่า งวดเมื่อกี้นะคะใส่กันมันเป็นหลายเลขศูนย์นี่งวดนี้เบิ่งกันนะ สิเอาคืนได้บ่ฮื้อมันสิทบต้นทบดอก <laughs> ทบต้นทบดอกมีสองอย่างนะคะก็คือได้ขึ้นทบต้นทบดอกแล้วก็เสียเพิ่มอีกทบต้นทบดอกอีกนะคะมีสองอย่างนะมาลุ้นกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะแต่ว่าเว้าเกินไว้เลยว่างวดนี้ใส่ศูนย์ไว้อยู่นะคะมีศูนย์ในใจอยู่เพราะว่าจะตามนะคะจะตามงวดที่ผ่านมาเพราะว่ามันมักลอยหลังนะคะเวลาเซียนส่องลงทุนยังไปค่ะนะสิกันไว้ในห้านสิได้บ่เสียใจภายหลังค่ะนะเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะตัวเลขตัวเดียวกะมีให้เว้าซ้ำนี่ละจักสิเว้ายังกระดอกกระเดือนะคะแต่ว่าเวลายังมีอยู่นะคะมันยังบ่ได้เวลาก็ขอ แนะนำสิ่งดีๆแน่จักหน่อยละกันเนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับผู้ใดที่กำลังมองหานะคะตัวซอยดีๆนะคะไปซอยรักษาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำนะคะผู้ใดที่เป็นสิวผิวหน้ามองคล้ำนะคะหน้าแบบบ่มีความชุ่มชื่นเนาะหน้าบ่เป่งบ่ปังนะคะบ่มีความสว่างกระจ่างใสนะคะเซียนส่องแนะนำตัวนี้เลยนะคะครีมหน้าใสของเรานั่นเองค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะทาง่ายๆเป็นครีมตัวเดียวนะคะทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะอยากงามไว้โบกเข้าไปหลายๆการันตีเลยนะคะสองกระปุกแรกนะคะใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนะคะเฮาจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองคือรู้สึกว่าฝ้าที่เฮามีเนี่ยมันเบิ่งจางลงพวกรอยดำรอยแดงหรือรอยจุดด่างดำนะคะมันสิเบิ่งจางลงผิดปกติแล้วเพิ่มขึ้นมาคือ หน้ามีความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ทรงหน้าเป็นซอๆใสๆขึ้นนะคะนี่เป็นครีมแบบนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะคนแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนเซียนส่องทดลองใส่แล้วนะคะเป็นคนแพ้ง่ายอยู่แล้วเนาะแต่ทาตัวนี้แล้วไม่มีผลกระทบใดๆนะคะกระทบมาอย่างเดียวคืองามขึ้นว่าสั่นอือปานนั่นผลนี้คุณพ่อคุณแม่เออ เอฟ ซี ก็ลองสังเกตเบิ่งไปย้อนเบิ่งคลิปของเซียนส่องแต่ก่อนๆน่ะนะที่มาออกใหม่ๆน่ะไผสิเป็นหนาอ่องตองแองแตงสิล่ะเอออย่างนี้มันก็ส่งเปล่งปังขึ้นไผอยากงามอยากนี่กะ ดูแลเจ้าของนำแน่อย่าไป มีแต่สิอยากรวยอยากถือเลขหลายนะคะอันนี้อยู่กับเฮานี่ใบหน้าร่างกายเฮานี่อยู่กับเฮาตลอดนะคะ บางทีนะคะเราอาจจะไม่ได้โชคดีด้วยการถูกหวยก็ได้ แต่ถ้าเรามีหน้าตาที่ดีที่ผ่องใสนะคะ โงเ่เฮงที่ดี มันสิดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาบ่ว่าสิเป็นงานดีคนดีนะคะ เงินดีที่เขามาทางอื่นโดยที่บ่แม่นการถูกหวยก็ได้คุณพ่อคุณแม่ อันนี้ลองสังเกตเบิ่งดีๆนะคะ เขาถึงบอกไงว่าโงเ่เฮงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ผู้ใดที่หน้ามองๆตกซกแตกแซกขนาด บ่มีราศีนี่บ่มีเงินดีคุณพ่อคุณแม่ เออ แบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังสิ่งดีๆก็สิบ่ค่อยอยากเข้ามาอิหยังประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเฮาดูแลเจ้าของก่อนนะคะ เดี๋ยวทรัพย์เดี๋ยวอันอื่นเดี๋ยวก็จะเข้ามาทีหลัง เออ ถ้าเกิดผู้ใดอยากลองใช้นะคะ เอาไปลองสองกระปุกก่อนนะคะ เพราะว่ากระปุกแรกยังไม่เห็นผลนะคะ แค่ปรับผิวหน้าเราให้เข้ากับครีมแค่นั้นนะคะ ถ้าไปอยากเอาไปลองนี่คือเซียนซองจะแนะนำเลยเอาไปสองกระปุกนะคะแต่ถ้าอยากให้มีเพื่อนทักเพื่อนถามนะคะ คือเห็นผลลัพธ์อีหลีชัดเจนแน่นอนนะคะบ่แม่นแต่เจ้าของรู้สึกไปเอง คนข้างๆคนอื่นนะคะ ที่เขาเห็นหน้าเฮาทุกมื้อแล้วเขามาเห็นอีกเทื่อนึงสิ เขาถามเขาทักนี่สี่กระปุก คุณพ่อคุณแม่ เอาไปเลยนะคะสี่กระปุกเซตสี่กระปุกนะคะ บอกเลยว่าหน้าขาวแน่นอน สองถึงสี่ ระดับ สองระดับนี้คือสำหรับผู้ใดที่อยู่กลางแจ้งนะคะ แล้วก็บ่ค่อยใส่หมวกหรือว่าตากแดดอยู่ตลอดเวลานะคะ ขาวขึ้น แต่มันสิขาวขึ้นบ่ได้หลายทอผู้อยู่ในฮ่ม ผู้อยู่ในฮ่มก็คือคนที่ทำงาน อ่า ไม่ได้ออกแดดมากนะคะ อยู่ในชายคานะคะ ไม่ค่อยโดนแดดอย่างประมาณนี้นะคะ ก็ ขาวขึ้นสี่ระดับเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ลองดูแล้วคุณจะติดใจนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วก็คือครีมหน้าใสของเราเลยนะคะ ใครสนใจเบอร์นี้เลยค่ะ ติดต่อมาได้เลยไผมีไลน์แห้งดีใส่เบอร์นี้เข้าไปจะขึ้นซื้อไลน์ว่าบุญนำโชคสาม ทิ้งข้อความไว้พร้อมว่าสนใจครีมนะคะ เซียนส่องจะเข้าไปตอบให้นะคะ แต่ถ้าบ่มีไลน์อยากโทรมากก็โทรมาเบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะใครสนใจอยากงามอยากรอไปพร้อมๆกัน ติดต่อมาได้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะพอแล้วเวลาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจังใดคลิปหน้า ตามติดตามชมได้เลยนะคะ ได้แนวทางมากนะคะถาม เอฟ ซี ไปแล้วว่าต้องการบ่คอมเมนต์ต้องการกันหลายคลิปหน้าจัดไปนะคะ สายด่วนปริศนา ปีนี้ทั้งปียังไม่หลุดยังไม่พลาดเลขหน่อยพร้อมคุณพ่อคุณแม่จับตามองให้ดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ